สายตรงสายตรง
ครับพี่
มนุษย์เงินเดือนปะ
ใช่ครับพี่
ยังไงบ้างยังไงบ้าง เดี๋ยวนี้พนักงานประจำ
อืม
บอกเบื่องาน
อืม
ยังไงดียังไงดีแนะนำหน่อย
ครับ
มีงบน้อยก็ลงทุนได้ ดูแล้วก็จำไว้นะ ใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนใครที่ต้องการหารายได้เสริมหรืออยากจะมีอาชีพเสริม มามามา ก็มาบอกแนวทางลู่ทางแรงบันดาลใจเหมือนเดิมนะฮะรวมถึงไอเดียต่างๆนะฮะเผื่อคุณจะได้ฟังแล้วก็นำไปปรับใช้ ให้เข้ากับตัวคุณเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะนิวก็จะพาเพื่อนๆนะฮะ ทุกๆคนนะไปฟังประสบการณ์ บอกกล่าวบอกเล่าจากพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดกันนะฮะว่ามีงบน้อยสามารถลงทุนค้าขายแบบไหนบ้างโอเคเดี๋ยวตามนิวไปเลยจ้า
Action.
อ้าวสวัสดีค่ะน้องอาน
สวัสดีค่ะ
โอเควันนี้เรามาเจอกันที่นิวอยากมีคอนเทนต์
อ่า
มีคนถามพี่นิวมาเยอะมากเลยเนาะ ในฐานะที่อันเป็นแม่ค้ามีประสบการณ์ละ แนะนำยังไงดีกับพวกเพื่อนๆ
อืมถ้าสำหรับอันนะคะถ้าถามถึงถ้าว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วถ้าอยากจะขายเสื้อนะ
อืม
ก็แนะนำเปิดกระสอบค่ะเพราะว่าเอ่อใช้ทุนน้อยแต่ว่าได้กำไรมากค่ะแล้วก็มีโอกาสได้เจอเสื้อที่
อืม
ทำราคาได้เพิ่มขึ้นไปด้วยแล้วก็
อืม
ลองดูจากการเปิดกระสอบก่อน
พูดถึงมนุษย์เงินเดือนงบตั้งต้นเท่าไหร่ดี
ก็ถ้าสำหรับอันนะเปิดกระสอบก็สักห้าพันถึงหมื่นหนึ่งก็ได้ค่ะแล้วจะขายเสาร์อาทิตย์ขายเป็นงานอดิเรกก็ได้แล้วก็มาลงตลาดนัดอะไรเงี้ยแป๊บเดียวนะขายหมดแน่นอนนะคะ
อืม โอเคใครสนใจอยากมาขอคำแนะนำเพิ่มเติมมาเจอที่ไหนจ๊ะ
อ่ามาเลยตลาดปัฐวิกรณ์โครงการใหม่นะคะแล้วก็เพจ Facebook นะคะอันวินเทจ ไอ จี อันวินเทจนะคะทักมาปรึกษาสอบถามได้ค่ะ
อ่ามาถึงอีกหนึ่งร้านนะครับสวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ
ร้านร้านอะไรนะลุงกับป้าเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะ
เป็นร้านเอ่อที่อยู่เก่าแก่เดียกตลาดปาดวิกรโครงการใหม่นะครับ
อ่าโอเคโอเคแล้วก็เผอิญแหมคำถามตอนนี้ กระแสฮิตมากอยากหารายได้เสริม
ครับผม
แล้วก็มีทุนแบบไม่เยอะสัก ห้าพันเนี้ย
ก็ได้อยู่นะครับ
ลุง แนะนำไงดี
ก็คือว่าอันดับแรกก็เอ่อต้องดูเสื้อเป็นก่อนนะครับดูเสื้อเป็นแล้วก็ดูราคาที่เขาขายกันอยู่นะครับแล้วก็เราก็ เราก็ไปจับราคาที่ ที่เราสามารถมาเอาเป็นกำไรได้นะครับ
อืม
แต่ถ้ามือใหม่ผมขอแนะนำให้เป็นน้ำสองนะครับ
อืม
จากสามตัวร้อยสองตัวร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมันมันจะอัตราการเสี่ยงมันจะน้อยลงนะครับ หนึ่งเราต้องมีรู้จักแหล่งแหล่งด้วยนะฮะขายถ้าเป็นสามตัวร้อยเงี้ยแนะนำให้ไปแถวพวก ที่ทำงานเกี่ยวกับแรงงานนะครับ
อืม
เพื่อที่เขาจะ save เพราะพวกนี้เขาจะ อ่าใช้ใช้ซื้อไปใช้งานนะครับ
สามตัวร้อยก็ต้องไปหาแหล่งพวก ช่างสาวโรงงานหนุ่มโรงงาน
ใช่ครับใช่ครับมันจะขายได้ไวกว่าก็ต้นทุนมันก็ต่ำด้วยนะครับ
เนาะเพราะว่า ครับ อ่ะอย่างนี้ดีเป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยอย่างนี้
ครับ
ฝากร้านเลยค่ะลุง
ถ้าว่า เอ่อร้านลุงกับป้าครับโครงการใหม่ตลาดปัฐวิกรณ์ครับ
นะฮะ อ่าก็จะเป็นเสื้อแนวอะไรฮะ
อ่ามีทุกแนวครับจะเป็นลายมัน
อ่าอ่า
มีทุกแนวครับ
ทำทุกแนวนะ
ครับ
ราคาย่อมเยาวเปล่า
รา ราคาย่อมเยาสามารถเอ่อไปต่อได้เลยครับ
อ่าโอเคไงก็แวะมาได้เลยเนาะ
ครับแวะมาอุดหนุนได้ตลอดนะครับ
คนทุนน้อยอยากจะค้าขายควรจะเริ่มต้นยังไงดี
อย่างอย่างผมผมก็เริ่มจากทุนน้อยเหมือนกันใช่ไหมก็อยากจะแนะนำว่า เราถ้าเราอยากขายแบบพวกเสื้อผ้ามือสองเนาะเราก็ลองเอาของที่บ้านอะไรเงี้ยแบบเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าอะไรเงี้ยที่เราไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยลองมาขายดูก่อน
อืม
แล้วก็พอมีทุนสักนิดนึงก็ลองไปเปิดกระสอบดูก็ได้ครับ
อืม
ใช่หรือว่าจะลองคัดน้ำสองอะไรเงี้ย มาลองขายดูก่อนก็ได้
แล้วนี้ขายอยู่ที่ไหนฮะเนี่ย
อ๋อขายอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์ครับเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ครับผม
อ๋อ อ๋อ เข้าประเด็น
ถ้าตอนนี้หนูแนะนำเป็นพวกเอ่อเสื้อผ้าญี่ปุ่น แบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปิดกระสอบนี่มันโลละอย่างตรงตลาดปัดก็มีโลละแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะโลละสิบบาท
อ่า อ่า
เอ่อให้จับเอาแบบนี้ต้นทุนจะถูกกว่าอันนี้สำหรับคนงบน้อยเลยค่ะก็มานั่งคัดมานั่งดูสภาพงานเองอันนี้จะคุ้มกว่า
อ่าอ่า อ่า
ยังไงก็เอาไปขายแบบทั้งออนไลน์หรือตลาดลงได้หมด
อ๋อโอเค
อันนี้น่าสนใจ
พวกกระสอบงานญี่ปุ่นเป็นพวกประเภทเสื้ออะไรอะจ๊ะ
ทุก เอ่อทุกแนวเลยค่ะมันเสื้อยืดเอ่อเสื้อเชิ้ตแจ็คเก็ต
อ่า
อ่าแบรนด์เนมกางเกงยีนคือในกระสอบมันจะมีทุกอย่างเลยค่ะถ้าคนงบน้อยอะเหมาะสำหรับแบบนั้นเออแล้ว
อ๋อโอเคเข้าใจ
แบรนด์เนมอะอย่างอย่างน้อยก็ มันต้นทุนมาถูกเราก็ขายง่ายๆอะค่ะสภาพก็ดีอันนี้จะแบบ
อืม
ลึกลงมาหน่อยถ้าเป็นพวกแบบเสื้อวงเสื้อการ์ตูนมันก็จะลึกมาหน่อย
ก็จะราคาสูง
ใช่แต่พวกนั้นก็มีวินเทจนะคะ มันก็มีได้นะคะ
เป็นวินเทจแบรนด์เนาะ
อ่าแบรนด์แบรนด์เนมใช่
โอ้น่าสนใจฝากร้านหน่อยสิ
ฝากร้านด้วยนะคะอลิสช็อปค่ะ อยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์โครงการใหม่นะคะ
โอเคมาอีกหนึ่งร้านจ้าทุกคนขอคำแนะนำหน่อยหลายคนบอกว่ามีทุนน้อยอยากจะเริ่มอาชีพอยากจะหารายได้เสริมแนะนำไงดีฮะ
ค่ะ ค่ะ มาได้เลยค่ะ ที่นี่ราคาเริ่มต้นจากตัวละสิบบาทค่ะ ถ้าซื้อเยอะซื้อห้าร้อยตัวห้าพันตัวเนี้ยคือตัวละห้าบาท
โอเค
ถ้าคนทุนน้อยก็มาได้คือเริ่มต้นจากห้าห้าสิบตัวอย่างเงี้ยห้าร้อยบาทไปขายได้เลย นี่เป็นเสื้อผ้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะแบรนด์มีหลายเยอะค่ะ มีหลายแบรนด์มาได้เลยค่ะ
อืมอืมแล้วเวลาเอาไปขายขายยังไง
ขายเริ่มต้นจากสามตัวร้อยตัวละห้าสิบบาทได้ค่ะ เสื้อผ้ามีเลือกได้มีแบรนด์เยอะ คัดได้ตามที่ว่าลูกค้าต้องการจะเอาแบรนด์ไหนมีค่ะ
อ่าโอเคอันนั้นทุกคนก็ สามารถมาได้นะฮะที่นี่
เริ่มต้นตัวละสิบบาทค่ะ
เริ่มต้นตัวละสิบบาท ว้ายถูกมาก
มีแบรนด์มี Uniqlo เยอะค่ะ Uniqlo ซาร่าค่ะ
ตาดีได้เนาะ ตาดีได้ตาร้าย
ก็ได้ค่ะ
ก็ได้นะคะ
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้พนักงานประจำ
อืม
บอกเบื่องาน
อืม
อยากจะหารายได้เสริม
อืม
ยังไงดียังไงดีแนะนำหน่อย
ครับ แต่อย่างแรกอะคือถ้ามีรายได้จากงานประจำอยู่แล้วผมว่ายังไม่ควรลาออก
อืม
ต้องแบบ เราเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วซื้อมาอยู่แล้วบางทีเอาของที่เราไม่ได้ใช้แล้ว
อืม
หรือว่าที่เราใส่อะแล้วมันได้กำไรหน่อยอะเราเอาออกมาขายก่อนก็ได้ค่อยๆมาขายค่อยๆมาขาย
อืมอืม
คือมันจะเป็นกำไรต่อยอดไปมากกว่าใช่ถ้าออกเลยบางทีอะเรามาจะขายอย่างเดียวเราไม่รู้ว่ามันจะขายได้เปล่ามันจะเป็นรายรับทางเดียวไง บางทีบางคนอาจจะกลับไปทำงานประจำไม่ได้แล้วที่ได้เงินเดือนสามหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ย
อืม
ขายได้บางทีเดือนไม่ถึงห้าพันแต่ถ้าเรามีสองทางเพราะช่วงเนี้ย
อืม
คนไม่ต้องเปิดร้านก็ได้ขายในออนไลน์ก็ได้ช่วงเนี้ยไม่ต้องเปิดร้านขายออนไลน์ก็ได้
อืม โอเค
ทั้งแพลตฟอร์มแบบว่า Instagram Facebook TikTok อะไรเงี้ยมันมีหลายช่องทางมากตอนเนี้ยสามารถเป็นพ่อค้าได้หมดตอนนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วตอนเนี้ยศึกษาก่อนหาแนวทางก่อนใช่
โอเค ศึกษาก่อน แล้วก็ว่าตัวเองชอบ
ใช่ครับ
แบบไหน item ไหนเนาะ
ใช่ใช่ศึกษาก่อนแล้วก็แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไวมากพี่เพราะว่าเพื่อนผมอ่ะที่คนที่แบบว่าไม่ได้เล่นของสายนี้ค่ะสายวินเทจหรืออะไรเนี่ยแค่ดู
อืม อืม
Facebook ทุกคืนอ่ะแป๊บเดียวเองนะไม่ถึงเดือนด้วยนะแค่ดูไลฟ์สดดูอะไรอ่ะแป๊บเดียวเท่านั้นอ่ะก็เป็นแล้วก็สามารถรู้แล้วว่าเอ้ยลายนี้มันขายได้ลายนี้มันขายได้
อืมอืม อ่าโอเค
แป๊บเดียว
detail ที่ร้านเป็นไงบ้างเห็นตกแต่งใหม่เหรอ
อืมใช่ใช่ครับทำใหม่เล็กๆน้อยๆก็คอนเซปต์ก็ยังเป็นกางเกงกางเกง
โอ้โหยังไงบ้างยังเป็นแนวไหน concept ไหนอยู่
วาย ทู เค
อ่าฮะ
ครับผม
เหมือนกับนี่ใช่ไหมเหมือนกับพ่อค้าแต่งตัว
เสื้อสเก็ตบอร์ด ใช่ใช่ครับผมกางเกงใช่ครับผมแล้วก็เป็นเสื้อสเก็ตก็อยู่ด้านหน้านี่พี่
เป็นพวกสเก็ตบอร์ด โอเคแล้วก็เป็นพวก
เสื้อสเก็ต
ไหนไหน
อ่านี่ครับผมก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมเข้าถึงง่ายๆราคาเข้าถึงง่ายๆสามร้อยสี่ร้อยเข้าถึงได้
โอเค
ใช่หมวก New Era
โอ้โห
ใช่
ตกแต่งร้านใหม่แล้วสวยนะ
ครับผมก็เดินง่ายขึ้นพี่จับง่ายขึ้นแบพื้นไง
โอเค
แต่นี้มันเดินจับง่ายขึ้น
อ่ะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าน้องๆเพื่อนๆดูอยู่
ครับ
จะมาที่นี่ยังไง
ก็ตลาดปัดโครงการใหม่เลยครับผมหน้าร้านอาจารย์นกนะครับผม
อ่า หน้าร้านนี่
ใช่ครับผมหน้าร้านคุณนกใช่ตลาดปัดโครงการใหม่แล้วก็ ไอ จี เหมือนเดิมแก๊งพีชีสตรีทแวร์เหมือนเดิมครับผม
สายตรงสายตรง
ครับพี่
มนุษย์เงินเดือนป่ะ
ใช่ครับพี่
ยังไงบ้างยังไงบ้างไหน
ยังไงก็
ตอนนี้คือยังไงฮะมีรายได้กี่ทางแล้วเนี่ย
ตอนนี้แหละครับตอนนี้ก็มีรายได้ทั้งหมดสองทางก็คือทำงานประจำด้วยแล้วก็ขายของด้วยครับขายพวกเสื้อผ้า วินเทจเนี่ยครับ
อ๋อครับ
จริงๆผมทำมานานแล้วครับประมาณสี่ห้าปีแล้ว
โอเคอย่างนี้อยากจะแนะนำหน่อยหนึ่งจุดเริ่มต้นที่
ครับ
ที่มาเข้าสู่การค้าขายยังไงบ้างเผื่อแบบเพื่อนๆฟังอยู่ได้เป็นแนวทาง
ครับ อ๋อ ได้ครับคือจุดเริ่มต้นมันเกิดจากที่เอ่อผมเห็นน้อง ที่เขาเปิดกระสอบ จากคนรู้จักกันนะครับผมก็เลยถามน้องว่าเอ้ยน้องมันเริ่มยังไงผมก็เลยเอ่อเริ่มจากว่าถามข้อมูลเปิดกระสอบก่อนครับ
อืม
เริ่มจากเปิดกระสอบก่อน ผมที่แรกเลยที่ผมไปเปิดกระสอบคือร้านบ้านเจมส์เสื้อยืดเลยครับที่เจมส์เลยครับที่แรกเลยเป็นจุดเริ่มต้นเลยครับ
อืมครับ ครับ อ่าฮะ
แล้วก็อ่าแล้วก็ จับมาเรื่อยๆคัดมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งผมรู้สึกว่าการเปิดกระสอบมันอิ่มตัวแล้ว
อืม
ก็เลยคิดว่า เราก็ต้องไปหาอะไรที่มันตื่นเต้นกว่านี้โดยการออกไปหา contact จากร้านต่างๆครับ
แล้วแล้วตอนนี้คือขายอยู่นะทางช่องทางไหน
ตอนนี้ก็มีทาง ไอ จี ครับพี่เป็นพวกแนวสเก็ต วาย ทู เค ต่างๆครับ
อ่าฮะ
ยังไงก็ฝากช่องทางด้วย
บอกเพื่อนๆมือพวกมนุษย์เงินเดือนหน่อยหนึ่ง
ครับก็มีเงินเดือนก็ควรเกาะเงินเดือนไว้ก่อนครับในยุคนี้
อ่า
<laughs> ก็คือควรหาอีกช่องทางหนึ่งเพื่อเสริมเพื่อให้เราอยู่รอดต่อไปครับผม
ได้เลย
เงินเดือนก็อย่าไปทิ้งมันเพราะว่ามันยังหล่อเลี้ยงเราได้เหมือนกัน
ถ้ามันสุดวิสัยค่อยว่ากัน
ใช่ครับถ้ามันแบบว่ามันอยู่ตัวแล้วก็ค่อยออกมาทำเต็มตัวไปเลยดีกว่า
โอเค กลับมาถึงบ้านแล้วทุกคนเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสำหรับไอเดีย แนวแนวทางแล้วก็แนวความคิดของ พี่ๆพ่อค้าแม่ค้านะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหาแนวทางอยู่ลู่ทางอยู่ และเป็นพนักงานประจำและคิดอยากจะลาออกอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะคุณลอง นำเนี่ยฮะ คำแนะนำนะ วิเคราะห์แล้วก็นำไปปรับใช้ ว่าแบบไหนโอเคสำหรับคุณนะหาความรู้ก่อน นะฮะให้แบบชำนาญก่อน ให้แบบมั่นใจก่อน แล้วจะลาออกหรืออะไรก็ค่อยว่ากันแล้วก็ส่วนในของคนที่งบน้อยนะฮะมีหลากหลายแนวทางมากๆเลย ลองลองดูนะฮะว่าชอบแบบไหนคลิปหน้านะนิวจะพาไปที่ไหน ไปเปิดกระสอบอีกไหมไปพูดคุยกับใครสามารถที่จะให้ แรงบันดาลใจไอเดียนะฮะแล้วก็แนวความคิดได้เนี่ยเราก็จะมานำเสนออีกช่วยกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆลงมาแล้วคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย